เฮ้อใส่ล่ะ
บอมยังไฟไปนะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู้ครูสู้ก้นใส่ล่ะมองเปิดกล้องโอ้มองเปิดไฟข่อยก็ได้ นานเห็นบ่นั่นคือผีบ่บัดนี้บัดนี้ตู้ข่อยมาไต่แม่งกินนู่นเห็นบ่หมูเพิ่นนั่น ไต่อยู่มามามาสิพาไปเบิ่งอายาฟ้าวแต่เจ้าเห็นหงไป
แล้วก็ อ่าหูนี่ไฟสายแบบกันมันเฮียมันหมด
อืม เดี๋ยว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 เจ้าว่าอันใดเป็นไส้อันใด
อันนี้เตรียมความพร้อม
โอ้
นี่นี่นะนี่นี่นะใส่แมงกิโน่หน่อยเว้ยนะ
<laughs> ปีนท้อง นี่แนวใส่แมงกินนู่นพี่น้อง นี่ว่าหันปีนท้อง
ท้ายขอ
เบิ่งใหญ่นั่น พี่เจ้าเบิ่งพ่อใหญ่อันนี้
นักล่าค่ำคืนนี้ครับ
เอาเจ้า เจ้าไทยข่อยเบิ่งเออเออ
เอ๊ะ
เอ้า
ฮะเพี่ยของข่อยพร้อมบ่เพี่ย สองอันเต็มนี่ก็สิเศร้าเด้อพี่น้อง
ได้ไป เอาสิจับแล้วติ
เพิ่นได้หลายแล้วเหลือแตะข่อย
ลูกข่อยหัวตะมาบ่ได้จะโตอยู่
ใช่เบิ่ง นี่ผู้เพิ่นได้แล้วพี่น้อง
เพิ่นมาแต่ก่อน
นี่เพิ่นมาก่อนเพิ่นได้แล้ว
นี่ครับเราเดี๋ยวที่ยังโทรผิดเร็ว
อยู่อันนั้น
ไปทั่วเราที่ทับปลาในเขาไปหมดแล้ว
อยู่ข้างใน
พุ่น มากันหลายคนพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาไต่แมงกินนู่น
ไป
แต่ว่าขอยบ่ทันได้จักตัวอยู่เพิ่นว่าป้าว่าสั่นว่าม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 าไปน้ำกัน
ถ้าไหนตัวอยู่
ใส่
ที่หน่อยจับ
เฮาบ่ทันได้แล้วเพิ่นได้แล้ว ใส่มันเป็นจังไดแมงกินนู่นย่าง
ว่าบ่ให้คนไทยมันก็เอาหั่นไอ้สั้นลงนี่ต้นกระโดน
เตี้ย
แดงจึงคืงยุ่งหัน
แดงจริงคืออยู่เป็นว่าได้ไปหำ
เหมือนเป็น
ได้หลายบ่ซะเบิ่งนานได้เยอะนั่น
ครับผม
กำลังได้ ข่อยสิได้น้ำหมูบ่นี่
โอ้ยบ่บอกเนาะจะได้แต่งหน้า
ผู้น่ะบินยองแยงยองแยงอยู่
พอดีได้ออกเครื่องแต่
มาพ่อนหมูเพิ่นอยู่ในป่าคือกันพี่น้อง
ก่อนหมู่ข่อยมา
ได้หน่อยก็หมูยัง จังไดได้หลายก็ดอ
ต้นเนี่ยก่อนนะผม
มันอยู่น้ำต้นหยังก่อ นี่พี่น้องมันอยู่น้ำต้นจังสิ
เนี่ยฝรั่งมา
เอามาคือ
แสดงว่าบ่กันพวกหูจะกันทุกเจ้า
เออ
เราจะว่าพอกันมานำเลยเรื่องทางใจงานเนี่ย เจ้าขึ้นได้ตัวนี้
ใส่เบิ้งใส่เบิ้งหมูเพิ่นได้
เออเมียฝรั่งก็มาอีหลี ว่าอย่าทายข่อยเด้อ
บ่แม่น ว้ายถูกปอบข่อยว่าเป็นผู้ใดยายเพ็ญ
แต่ยังว่าเมียฝรั่งก็มาติซะเด้
เบิ่งยายเพ็ญได้หลายหลายจะได้อีหยังน่ะพี่
พักติ้ว
นี่ยายเพ็ญนี่ยายเพ็ญนี่ <laughs> มาพ่อผีพ่อผีในป่า โอ้ยมาเอาก่อนข่อยแล้ว พี่น้องเอ้ย
เออแต่เจ้า
น้องพี่น้องเพิ่นสิเป็นจังซี่ล่ะนี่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 ตัวแม่งกินนู่นเบิ่งสิใจเบิ่งนี่ได้แล้วได้แล้ว มาใส่กระป๋องพี่น้อง ใส่กระป๋อง นานเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ฮะเอาไหมเอาไหมเอาไหม พวกเจ้าสิได้แต่เจ้าติ ข่อยก็ได้คือกัน โอ้พูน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 ถ้าไปไทยถ้าพูน มามามาขอปลาไปเรื่อยๆพี่น้อง เข้าป่าไปเรื่อยๆ โอ้ยอันนี้คือตัวน้อยแท้ <coughs> ตัวน้อยเอากะเอาพี่น้องตัวน้อยกะเอา <laughs> ไอ้นี่เดี๋ยวพี่น้องสองตัว กินนู่นมนนี้นี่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 ใส่อีกตัวหนึ่ง
นั่นทั้งล่าง
นี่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 มันสิอยู่จะสี่เด้อพี่น้อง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 นี่แมงกินูน แมงกินูนแมงกินูน โอ้ยตกใส่ล่างซ้ำ นี่ เฮียพี่น้องเฮีย นี่พี่น้องดากแดงจึงครึ่งนี่นี่ละแมงกีนูนแมงกีนูนกึบเออได้แล้ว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  ใส่กระป๋องพี่น้องพี่น้องดากแดงจึงครึ่งจริงคิงอยู่ พอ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 ปูดหลายคักหลายคักหลายคัก ค่ะเพิ่นกำลังกินพี่น้องเพิ่นกำลังกินเสร็จฉัน นี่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  ได้แล้ว พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะเพิ่นสั่นลงมาพี่น้องเพิ่นสั่นลงมาเบิ่งพี่
เดี๋ยวสั้นต้นนี้บ้างต้น
เอาสั่นเบิ่งพี่น้องสิเบิ่งอยู่ใต้ล่าง
ต้นลำดวน
เอาสั่นนะพี่
มันจะมาหาไฟวะ
มันมีจักตัว
มีอยู่ในผุนมันบินอยู่บนผุน
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง กึ๊บ ได้แล้วเด้ตัวหนึ่งได้แล้วเด้ตัวหนึ่ง นี่ของข่อยพี่น้อง
หาทางเทิงเมืองหัวมันมี
มันจับมือข่อยสองตัว
สามตัวมือดีนะบามีด้วยนะ
นี่อยู่นี่อยู่
เพราะว่าเพิ่นมาก่อนเฮาสูงเลย
นี่อยู่ ใส่พี่โอ้ปุ่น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  สั่นลงมือพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้ามันสิ
จะเฝ้าบ่
ลดลง ว่ามันบ่ถึง
นี่ผู้ผ้ามา นี่ผู้เพิ่นเซียนพี่น้องอยู่ใส่ล่ะ
เอาจับเอา
ใส่พี่
เอ้ยบินตามตา
นี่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 เออตามตาข่อยอีหลี
อันอันนึงไปไป
ไปไปใส่ โอ้พี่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  อึ๊บ
ได้ไป
นี่ได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้ว
อืมอืมมันสั้นลงมาบ่
ฮึ ตุบอยู่ แนวใส่พี่น้องแนวใส่เพิ่น นี่เห็นดากมันอยู่พี่น้องนี่ จึ๊บอุ้ยหลุด
อ๋อมองอ่ะมองเที่ยวว่าสิมา
หลุดลงไปใส่ปะ โอ้ยว่าสิจับให้เบิ่งก็ได้หลุดจอยพี่น้อง
ดันรถ
มันเกิดสูงหรอบ่
ไม่ดึกกันเลย
พุ่นอยู่ไฟไฟไฟมันพี่น้องไปแล้วไปแล้วอ่ะพี่น้องเพิ่นสั่นลงมาบินวึงวึงอยู่พุ่นน่ะ พุ่นพุ่นพุ่น
มาเก็บเอา
พุ่นเก็บเอาติ
มาหาเก็บ
นี่เดี๋ยวตัวหนึ่งแล้ว ฮะ
คือมันอย่างเดียวบ่เห็น
อาหาร นี่ตัวนึง
ได้ปะได้ปะ
สองตัวพี่น้อง
สองตัวพี่น้อง
ไปสอง
มาเบิ่งตำอยู่
อ้วนอยู่ดิ
นั่นเพิ่นได้อีกแล้วพี่น้อง
มันเด็ก เด็กมันอ้วน
เอาสั้นอีกสั้นอีก สั้นในหลายเคีย สั้นมึงนี่โดนเติบกัน เห็นว่าต้นไม้ใหญ่อยู่ทั้งเทิงน่ะ
พุ่น
ไหน
ต่างคนต่างไต่แล้วพี่น้อง
เห็นไหม
นี่เดี๋ยว
สั่นแห้งๆไหม สั่นให้มันเห็น
สั้นสั้นอีกสัก
โอ้ยพุ่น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 มันโลนอยู่พุ่น
สั้นอีกสักพักนึงเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลงมา
โอ้ตัวนี้มันสูง
เออนี่เด้ โอ้ยมาตามตาข่อยข่อยยังว่าเห็นหง
นั่นนั่นไปแล้วไปแล้ว
ไปใส่ล่ะ
ปุ่นไปตั้งปุ่น ปุ่นปุ่นอยู่กิ่งไม้เห็นบ่ นั่นเห็นบ่
ว่า
อยู่ใส่
นี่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 
โอ้นี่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 
สั้นในต้นอยู่
รถมา
มีหมอง มีเคี้ยเอื้อนกันบ่ สั้นหลายเคี้ย
หาเบิ้งหาเบิ้งหาเบิ้ง
เที่ยง
พูดน่ะพี่น้องสัตว์น้ำเคี้ย ว่าเป็นแมวเป่า
บ่ได้จังหวะมัน
นี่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 มันบินมา อืม ใช่ป่ะบินลงมาซื้อนี่ นี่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 พี่น้องบินอยู่นี่ นี่นี่ นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่ นี่เพิ่นรุดเขานี่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นดากมันกินโน่นมานั่นนั่นนั่น นี่ เพิ่นบินลงมา หาไปเรื่อยๆนี่ผู้ไต่ ผู้ไต่ ไต่ไปเรื่อยๆพี่น้อง ไต่ไปเรื่อยๆ แดงจึ้งครึ่งอยู่เป็นบ่ เพิ่นเอาไปหมดแล้ว
ก็คือว่าจะคุ้มแล้วเนาะค่ะเนาะ
เนาะ จะว่าจะกุมเหรอ
เอาสั้นสั้นเดี๋ยวมันก็ลง
จะว่าจะกุมแล้วเพิ่นว่าพี่น้องมาไต่ไม่กินนู่นน้ำเพิ่น อันบ่เห็นห่วงดอกเพิ่นบอกเอาจังได้ เจ้าของบ่เห็นห่วงน้ำเพิ่น เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นก็จังได้เด้อพี่น้องแม่งกินนู่นพุ่นเพิ่นสั่นทวนทวนอยู่ พุ่นเจ้าเห็นบ่อุปกรณ์ข่อย
คุณน่ะไม่เดี๋ยวมามาเ
อยู่ไสเหลี่ยมมามา เหลี่ยมมามาอยู่พะนะ
เห็นบ่เห็นบ่ ไม่เอา ยาย ตัวบางใหญ่หนึ่งนั่นอยู่ไปไฟไปบ่
ใช่ไหม โอ้ตัวบักใหญ่นึง
ไฟเหลี่ยมมามาอยู่
ใช่
เห็นไฟ
บ่
ตาเหลี่ยมมามาอยู่นี่นะ
โอ้ตาเหลี่ยมมามาอยู่ <laughs> เพิ่นกอดดีไร <laughs> บ่เห็นว่านุ่งแม่งจีนูน
สายไฟเจ้าไปใส่ก็คือบ่ส่องไฟ เจ้าต้องส่องไฟนะมันก็จะเห็นตามันเหลี่ยม
ต้องส่องไฟน้ำเนาะ
อืม นี่ละซ้ำอยู่นี่
มีอยู่แต่ข่อยบ่เห็นหุง ถ้าเพิ่นบ่บอกข่อยเอาข่อยก็บ่ได้ <laughs> พ่อบ่พวกเจ้า บ่ครับ ตาเจ้าก็ตาข่อยตาเดียวกันล่ะซ้ำกันซ้ำกัน ไต่ไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
บินดูบินตั้งต่าง
พุ่นเพิ่นมาบินอยู่เทิงฟ้าพุ่นเพิ่นนะ
ต้นในหลายอยู่ด้วยนี่
โอ้ลูกทุ่งอีสานลูกทุ่ง
นี่นี่
นี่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 ตัวหนึ่ง
นี่อันนึง เห็นบ่เอาได้บ่อยู่สูงไป
นั่น เห็นแตะดัก
นี่ตัวหนึ่งเห็นไฟหน้าวะ
ตัวนึงกำลังบิน
นี่ตัวหนึ่งนี่นี่ตัวหนึ่งว่าสิจับใส่นั่น
สองตัวติดกันสามตัวสี่ตัว
นั่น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 
บามเอาไฟใส่ตัวนั้นมันบินลงมาหาเนี่ยพูดน่ะตั้งเทิงพอดี
เออ
หลายอยู่ได้จริงเหรอสั้นว่าอะไรเนี่ย
มดแดงบ่ก้อยก็ดีเพียง
มีตัวหนึ่งผู้ใดมีไม้มาให้ใส่ในบ้านนี่เป็น
เดี๋ยวสองสามตัว
อืม
โอ้ยจะได้ที่นี่
นี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอันนี้อันนี้อันนี้นี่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  จับเอาเลยนั่นนั่นนั่นเสร็จโจรแล้วพี่น้องเอ้ยเสร็จโจรเสร็จโจร ใส่กระป๋องเรียบร้อยไอ้ใส่
ซัน ซัน
เอาสั้นสั้นสั้น
นี่ต้นนี้ก็มีนี่
เอาละซัน
โอ้นั่นนั่นนั่นยายบิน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 บ่เห็นหอดเลยบินบินเออได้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 บ่ได้
เอาลงไป นั่นเอาไป ไปแล้วได้
เอาแล้วบินไปไหน
โอ้ยไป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 ใส่
เอาซันลงซันลง
โอ้ยบ่ได้บ่ได้
เอาซันซันซัน
ปูน
บินบนโลกในขนาดมันดัน
มันบินบ่ลงมันไปใส่ข่อยเห็นมันมาทางนี้แล้วมันไปใส่
ลงซัน ลงอยู่เห็นอยู่
โอ้นี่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 พี่น้องเพิ่นมาก่ออยู่นี่เออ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 น้ำก่อดัก โอ
เอาซันอี้กเครื่องเครื่องหลายอยู่
ย
เดี๋ยวต้นไหน
เจ้าสิได้น้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย หุ่นเบิ่งได้หุ่นอู้นี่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 ลงซื้อนี่ล่ะไปใส่ล่ะ
นี่แน่
ใส่
ซันลงมาซันลงมา
โอ้นี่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 พี่น้องพี่น้องพี่น้องได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้บ่ยายได้บ่ยาย
เดี๋ยวละตัวนึง ดุมบ่แงบแงบบ่ท่านเห็นนี่ เอาไฟสุมลงมา
กุบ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 พุ่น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 
โอ้
โอ้หลายครั้งหลายกันนะปูทางพุ่นเอาข้างเอาเนี่ยเออน้ำก็พ่อน้ำ
ตัวนี้หลายยังวะ
โอ้เลี้ยงกันใส่ลายอยู่
เอาซันซันยังวะ
สันสัน
สั้นเลยละตัวหน่อยนี่
เหมือนซองมาตาแดงยัง
บินซ้ำ
โอ้ยบินหนีแล้วพี่น้องเพี้ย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 เมื่อคนบินไปแล้วไปแล้วกอแล้วกอแล้วกอแล้ว
ได้หรอ
โอ้ยกอหัวข่อย
ทำไปแย่งไฟมัน
โอ้ยหนีแล้วพ่อใหญ่ <laughs> โอ้ยเข้าปากโอ้ยลม
เอาไฟลง
โอ้ยมวนครับมวนโอ้ยอยู่ใส่ล่ะ
ใช่ล่ะ เห็นได้นั่นนั่น
ข่อยบ่เห็นหอนหูพี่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 ดากแดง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 พี่
นั่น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 นี่เห็นว่าน่ะ
ใส่
นี่เบิ่งไฟนั่น
ใส่ โอ้จุ๊บนี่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  โอ้ย มวนกุบพี่น้องเอ้ย
ลงบ่
นี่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 ตัวนึงนี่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  อู้พี่พี่น้อง บินสวนกันอยู่พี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 ่แมงกินูนคักๆนี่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 ตัวแมงกินูนเด้อพี่น้องนี่
จับรถ แย่งกันมัน
ได้ล่ะดากแดงจึงครึ่งอยู่พี่น้อง
อ่าเขาต้องเหมือนอยู่
นี่อีกตัวหนึ่ง เพีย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 พี่ตะกินูน เพีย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 พี่น้องเอ้ยหลายคักหลายเนี่ย เพียพูดนะหลายคักหยุดมึงไม่ต้องบิน อีกตัวหนึ่งพี่น้อง
มันมีรอบเพื่อนน่ะเจ้ารอบมันกำลังใจย่างมากหลายตัวไปเก็บเอา
โอ้ยไอ้เอ้ย นี่เห็นว่าพี่น้องนี่เพิ่นสิมากินจังสี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ แมงกินูนนี่เพิ่นสิเพิ่นสิมากินใบใหม่จังสี่ล่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง สุดยอดบรรยากาศอีสานบ้านเฮา นั่นเห็นบ่ โอ้ พูดน่ะบินยองแยงยองแยงอยู่พี่น้อง ได้บ่ทางนั้นพากันไปขี่ไว้ตีละคือสีเหม็นเหม็น แม่นขี่คนนึงขี่แมงกินูน ฮะ ขี่กินูนตีว่าเป็นบักน้อยหน่อยไปขี่ไว้ ยางระวังเด้อยางระวังเด้อ
มันมีแต่จุ่มนี่ป่ะจุ่มนี่หลายอยู่ดิ
ต้นไหวได้อนี่เนาะ พ่อฮอดต้นไหวพี่น้องพี่น้องมืออื่นก่อนสิพามา เก็บไหว นี่นี่นี่ยอดไหวเด้อพี่น้องเลย อย่าไปคูบเด้อนี่ ชันบางไงบ่มีจักตัว
มันมีต้นนี้
นี่พี่น้องนี่เพิ่นสิอยู่กินจังซี่ล่ะ สุดยอดเลยพี่น้องเบิ่งวิธีกินของเพิ่น อึ๊บ นี่พี่น้องได้อีกแล้วได้อีกแล้ว เพชรฆาตจึ๊บ นี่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 อีกตัวหนึ่งพี่น้อง เพิ่นว่าข่อยสิบ่เห็นเพิ่นเพิ่นลี่ได้นี่พี่น้องเบิ่งเอาโลด ลี่ข่อยว่าตีจับจึ๊บเอาบินหนีลี่เอาตัวนี้ก็ได้พี่น้องอยู่ใต้ใบใต้ใบ นี่ ข่อยได้ใกล้เต็มแล้วเด้อพี่น้องใกล้เต็มแล้วต้นหวายพี่น้องต้นหวายเดี๋ยวมื้อรุ่นมาเก็บหวายกันค่ะค่ะเพิ่นมามากินใบจังสี่ล่ะแต่ว่าที่บ่เห็นนี่คือเพิ่นเอาไปแล้ว
นั่นเนี่ย
ก็อย่างนี้เจ้าผู้นั้นบ่ฮู้ต้นหวายเด้อน่ะงมๆเศร้าๆอย่าไปคุบต้นหวายเด้อ
น้ำเด้อน้ำเด้อ
น้ำเด้อน่ะนะ พี่น้องได้ผู้ละขวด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 
ขวดเป้า
พูนได้ขวด ขวดค่าขวด
ไหวหน่อย
รุ่นสิพามาเก็บหวายเด้อพี่น้องนี่ มาเอายอดหวายหวายหลายหลาย พุ่นปลาหวายคักๆกว่านี้
ตัวน้อยๆตัวเนี้ยว่าไป
นี่กำลังได้พี่น้อง นี่พี่น้องตัวบักใหญ่ผู้ใดว่าข่อยบ่ได้แม่งกินนู่นมาเบิ่งเด้อนี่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 ตัวบักใหญ่ นี่พี่น้องนี่ตามอึกนี่จะเพิ่งคนจิตว่าเป็นแมงบ่ง เพิ่นเพิ่นหลี่พี่น้อง เพิ่นอวยใส่อวยขวาอวยขวาอวยใส่ เห็นบ่ค่ะ บ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เพิ่นกิน เพิ่นกินอยู่นั่นกินยัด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  อึ๊บ แม่ยายน่ะมาเก็บผักติ๋วบัดนี้
ลูกง่าไม่ซื้อๆเกิด
เดี๋ยวผักเตียวไปสูบจ้ะ
ติดมือ
เออเก็บผักติ๋วไปซุป
น่ะว่ามีดอก
มาไต่ผักติ๋ว
นู้นมนเหรอ
ไต่ผักติ๋วไต่ผักติ๋ว ได้ยังเอาเมิดว่าแต่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ
กินได้เบิด
ยุคนี้เศรษฐกิจพอเพียง หากินน้ำหน้ายกโอ้ ผักติ๋วแล้วว่า อันเจ็บหลายๆพี่ซุปแล้วแล้วขอใส่กินน้ำ
ซุปแซ่บขึ้นยัง
โอ้เอาหอดผักกิ้วน้ำมาเลย
เอาสุยางตัว มาแล้ว
ซื้อบ่ได้ซื้อกระตาหน่อยครับนะ
อ๋อนี่เด้ตัวบักใหญ่นี่นี่ ชึบชึบชึบให้เพิ่นกินให้เบิ่งกัน ชึบชึบชึบอวยใส่อวยขัวพี่น้องอวยใส่โอ้ยตกซ้ำ นี่พี่น้อง นี่นี่นี่อีกตัวหนึ่งอยู่ทางนี่ ใช่ละดากเหลี่ยมแม่แม่อยู่ นี่ นี่ได้แล้วได้แล้วพี่น้อง นี่เพิ่นบินมานี่เห็นบ่เพิ่นบินมานี่ นี่นี่ เอาลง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 นี่ได้แล้ว นี่ อันโอ้ยไปสานานต้นนะมันห่าง คืนแห้งๆไง
ตำตะหัว
หัวสั้นน่ะ น้องเขาปลามาหุ่นมอเตอร์ไซค์บืดบ่อยากเด้อพี่น้องเพิ่นมาไต่แมงกินนู่น เพิ่นมาไต่แมงกินนู่นคือกันพูนพวกนึงอยู่พุ่น พองกบพองเขียดห้องเต็มป่าอยู่พี่น้อง อีสานบ้านเฮานี่เด้ทุ่งยางเอาบ่พี่
ได้ ได้ได้ปะ
ใช่แล้ว ขาดบ่ขาดกระจุ่มมันโลด
เสียงเขียด
เป็นกะคุดเด้
พี่กายมาขุด หัว ทีละหาหอดทิพย์ตรงนี้วะ
เตี้ยมันเป็นหู โอ้มีการมาขุดอีก
ถ่ายด้วยถ่ายบ่
ไทย น้องสองตัวเพิ่นกำลังกินยัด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 อยู่ เพิ่นเพิ่นสิดากเหลี่ยมๆอยู่สิล่ะพี่น้อง ให้เพิ่นสิสั่นเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ พูดน่ะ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 
บินลงมาเลย
บินนี่เด้
หลายตัวยังที่จะลงบ่
ลง
ไปใจหมดว่ะ
นี่สามตัวพี่น้องนี่สามตัว สามตัวสามตัว
โอ้บทเพิ่นเห็นเพิ่นบ่ทันจับ
พ่อหมากอีหยังเหลืองๆมันว่าสิซิมพี่น้องให้มันซิมมันก่อนให้จังซิมเนาะ มาซิมแหม พี่น้อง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 อย่าเบาแห้งเพิ่นสิได้ยิน อีกแล้วพ่ออีกแล้วอย่าปากอย่าปากคนสิตัวพี่น้องเพิ่นอย่ามาทางพี่เด้อกำลังขี่อยู่ กำลังขี่อยู่กำลังขี่อยู่อย่ามาทางพี่เด้อ
ไปยัง
นี่มาพ่อบอกก้นโคกพี่น้องโดนๆเจ้าพ่อเทียเด้อเลย
บักก้นโคกเป็นดอกสีเอ้ยมันแจ
บอก มันสิเป็นเลียงๆแซ่บ
เป็นสีเหลืองๆแล้วเห็ดปวกกันจิตัว
อืมเฮ็ดปวกสิเกิดจังสิติบัดนี้
โอ้ยมันเหลืองทุกคนแหละ
โอ้ค่ะมันเลี้ยงสูงนั่นเฮ็ดปวกเกิดโอ้บาดนี้ โอ้
เดี๋ยวยิ้มหาเจ้า นั่น
มันมันบ่บินอยู่ไกลเดี๋ยวมันจะบินลงมา
โอ้นี่ นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง
โอ้
หลายตีไหนโอ้พุ่นบิดเต็มอยู่พี่น้องเอ
ลองสีลงแล้วลองลงบิ้นไหลเลย
ยเบิ่งในพุ่นหลายข้างหลายเนี่ย
ลองสีลงได้ย่างย่างย่างไฟขึ้น
เอาไฟลงมาทางล่างให้มันลงมาหากัน
พุ่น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 
มันเลาะนั่นอยู่เลย
เออเออเดี๋ยวรอสักครู่ให้มันบินกัน
นี่หน่วยอีหยังนี่พี่น้อง ผู้ใดหูนะคะว่าหน่วยอีหยังเนี่ย
มันต้นนี้ได้สั้นต้นนี้
นี่ค่ะ มันพี่น้อง นางกอจออยู่นี่ นั่น เขียดตะปาด
เหี้ย
พุ่นพี่น้อง
มึง
คนเต็มป่า
เห็นป่ะครับ เหี้ย
ว่า
เห็นว่า
พุ่นคนเต็มป่า น้ำหารถ โอ้นี่ได้พอแล้วรถพักกันหลงโขกพี่น้อง
เอาน้ำเย็นใส่ให้ยัง
โอ้ยพาไปป่าพี่น้องแย่งแง่งไป พาไปป่าหลงโคกพี่น้องน้ำหารถจนว่า กลับบ้านก่อนได้เข่งหนึ่ง
ได้เขตหนึ่ง
ข่อยก็พูดเต็มแอวเต็มยังอยู่พุ่น เดี๋ยวพอกันใหม่นะคะคลิปหน้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้หลายอยู่เด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ